สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เข้าไปเรียนกันเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา หัวข้อวันนี้ที่ปูจะมารีวิวมาชี้แจงนะคะ ก็คือว่าใช้เซรั่มแล้วสิวขึ้น ปูเชื่อว่าหลายคนคงกำลังกังวลใจอยู่กับประเด็นหัวข้อนี้ที่ว่าใช้เซรั่มมาได้สักพักหนึ่งแล้วอาจจะเป็นช่วง 2-3 วันแรกหรือใช้มาสักวีคหนึ่งแล้วเนี่ยอยู่ๆสิวขึ้นมาหรือว่าอยู่ๆเกิดอาการแบบสิวผดขึ้นมาเต็มหน้าไปหมดเลยก็เลยกังวลใจว่าเฮ้ยฉันจะไปต่อหรือฉันจะพอแค่นี้ดี อยากให้ทุกคนนะคะทำใจร่มๆนิดนึงนะคะแล้วก็ฟังปูอธิบายนิดนึงค่ะว่าอาการสิวพวกนี้นะคะถ้าถามว่าสามารถเกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะว่าเซรั่มของเราเป็นเซรั่มเข้มข้นที่มีสารสกัดเข้มข้นซึ่งสารสกัดบางตัวนะคะปูยกตัวอย่างเช่นเราจะใช้สารสกัดที่ชื่อว่าอะบูตินเข้มข้นนะคะ เมื่อเวลาเราใช้สารสกัดที่เข้มข้นกับใบหน้าของเราซึ่งเราอาจจะไม่เคยเจอสารสกัดที่เข้มข้นมันก็ต้องให้เวลาใบหน้ากับสารสกัดทำความคุ้นเคยกันก่อนนิดนึงนะคะช่วงแรกมันก็อาจจะมีงอนกันบ้างแบบว่ามีต่อต้านกันบ้างอาจจะแสดงออกมาในรูปของสิวผดบ้างหรือว่าสิวผุดขึ้นมาบ้างนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะคะอยากให้เพื่อนๆทำใจเย็นแล้วก็ใช้ต่อไปอีกสักพักหนึ่งสัก7-10 วันแล้วก็รอดูผลค่ะ เมื่อมันปรับสภาพเข้ากันได้แล้วสิวเนี่ยก็จะค่อยๆลดลงค่ะ อันนี้คือประเด็นแรกนะคะแล้วประเด็นที่2ที่เกิดสิวผดก็คืออาจจะเป็นการดันสารพิษที่ตกค้างอยู่ในหน้า ขึ้นมา เพราะว่าเซรั่มของเรานะคะตัวนี้นะคะเซรั่มณัชชาไม่ได้ผสมสเตียรอยด์นะคะ เซรั่มไม่มีอันตรายค่ะเซรั่มไม่ได้ผสมสเตียรอยด์ เมื่อเซรั่มไม่ได้ผสมสเตียรอยด์ในกรณีที่เรามีสารพิษตกค้างอยู่บนใบหน้านะคะซึ่งอาจจะเป็นจากครีมเดิมหรือว่าอาจจะเป็นจาก สิ่งที่เรากำลังใช้อยู่ซึ่งปูไม่สามารถบอกได้ค่ะว่า เครื่องสำอางที่คุณใช้สบู่ที่คุณใช้แชมพูหรือว่าครีมโลชั่นอะไรทุกอย่างเนี่ยมีสารพิษตัวไหนที่ มันอันตรายหรือว่ามันไม่ดีมันไม่โอเคเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยใช้ของไม่เหมือนกัน นี่เป็นการสันนิษฐานว่าถ้าเกิดว่าเรามีสารพิษหรือว่ามีอะไรที่มันไม่โอเคอยู่บนใบหน้าเนี่ยเมื่อเซรั่มมันกำลังทำงานใช่ไหมคะอันนี้มันไม่โอเคฉันต้องดันเธอออกไปนะก็อาจจะออกมาอยู่ในรูปของสิวผดหรือว่าเกิดสิวได้ค่ะ สองประเด็นผ่านไปแล้วนะคะ ประเด็นที่3ที่จะเกิดสิวหรือสิวผดหลังจากการใช้เซรั่มก็คือ หลายๆคนเนี่ยแต่งหน้าไปทำงานถูกไหมคะพอเวลาเราแต่งหน้าเนี่ย หลายๆคนเนี่ยแต่งแบบว่าเต็ม steam มีรองพื้นมี BB ครีมมีคอนซีลเลอร์มีแบบเยอะอะ แต่กูไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้แต่งหน้านะคะแต่เวลาที่ คุณทำความสะอาดนะคุณได้ทำความสะอาดดีพอหรือเปล่าดีพอของปูในที่นี้ก็คือล้างหน้าเกลี้ยงไหม ได้ใช้ cleansing เนี่ยเช็ดหน้าก่อนล้างหน้าหรือเปล่าเพื่อเอาสิ่งตกค้างเนี่ยที่มันอยู่ตามรูขุมขนเนี่ยออกไป ถ้าคุณแต่งหน้านะคะแล้วคุณล้างหน้าไม่สะอาดและเมื่อใช้เซรั่มเนี่ยมันไปเจอกับพวกสิ่งตกค้างอุดค่ะอะไรพวกนี้มันก็จะดันออกมาในรูปของสิวหรือสิวผดเหมือนกันค่ะ สามประเด็นแล้วนะคะที่มีโอกาสเป็นสิวผดได้หลังจากใช้เซรั่มค่ะ ถ้าเป็นสิวหรือสิวผดขึ้นมาในระหว่างที่ใช้เซรั่มจะทำยังไงดี ทีนี้พอเกิดสิวหรือสิวผดขึ้นมาในระหว่างที่ใช้เซรั่มเนี่ยเราจะไปต่อตรงไหนดี หลายคนกำลังคิดแบบนี้ใช่ไหมคะปูก็จะขอแนะนำว่าอย่าเพิ่งหยุดใช้นะคะ ให้อดทนใช้ต่อไปอีกนิดนึง เพราะว่าตอนนี้เซรั่มกำลังทำงาน ให้โอกาสเซรั่มได้ทำงานเต็มที่ก่อนนะคะสัก7-10 วันหรือว่าสัก2 week แล้วก็ลองสังเกตดูว่าถ้าสิวค่อยๆลดลงแล้วเนี่ยก็แสดงว่าเฮ้ยมันทำงานได้ผลนะ และในระหว่างนี้นะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ย ทำความสะอาดผิวหน้าให้สะอาดก็คือว่า ถ้าแต่งหน้าก็อยากจะให้ใช้ cleansing เช็ดหน้าก่อนล้างหน้า เพื่อที่ว่าจะได้เอาสิ่งที่มันอุดตันอยู่ตามรูขุมขนหรือว่าเครื่องสำอางตกค้างพวกครีมตกค้างพวกนี้นะคะเช็ดออกไป หลายคนบอกพี่หนูไม่ได้แต่งหน้าหนูล้างหน้าเปล่าๆได้ไหมก็ได้นะคะ ถ้าคุณมั่นใจว่า สบู่หรือโฟมล้างหน้าที่คุณใช้เนี่ยมันโอเค มันสามารถที่จะทำความสะอาดได้ดีนะคะ แต่ปูก็จะขอถามว่าได้ใช้ครีมกันแดดด้วยไหมถ้าใช้ครีมกันแดดโดยเฉพาะครีมกันแดดที่มีส่วนผสมของรองพื้นนะคะปูก็อยากจะแนะนำว่าให้เพื่อนๆใช้ cleansing เช็ดออกด้วยเพราะว่าครีมกันแดดพวกนี้มันจะมีสารที่ไปควบคุมความมัน ไม่ให้หน้าของเรามันระหว่างวันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเราทำความสะอาดออกไม่ดี มันก็จะไปอุดตันพออุดตันเสร็จเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดสิวได้ค่ะหนูก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเน้นการล้างหน้าให้สะอาดนะคะ แล้วก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์ล้างหน้าอยากจะให้ใช้แบบว่าที่มันอ่อนโยนกับผิวนิดนึงนะคะ ตอนนี้พวกสบู่ AHA สบู่กรดผลไม้หรือว่า whitening อยากให้หยุดพักก่อนเพราะว่าตอนนี้ผิวหน้าของเราอ่ะกำลังอยู่ในช่วงฟื้นฟูแล้วก็อ่อนแอด้วยเพราะว่ามีสิวผดหรือสิวเกิดขึ้นมาในระหว่างนี้ยังไม่แข็งแรงพออยากจะให้ งดใช้สบู่พวกนี้ก่อน ให้ใช้สบู่แบบว่าที่มันอ่อนๆก่อนนะคะ ในส่วนของการทาเซรั่มให้เน้นตอนกลางคืนค่ะ ก่อนนอนเนี่ยให้ทาแบบฉ่ำๆโบกฉ่ำๆไปเลยค่ะ3 รอบ4 รอบนะคะ โบกไปเลยค่ะ
โบกไปเลยค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ผิวว่าต้องการความชุ่มชื่น โบกไปเลยค่ะฉ่ำๆแนะนำค่ะการใช้สูตร3แห้งนะคะ ลองไปดูกันได้นะคะปูเคยรีวิวไปแล้ว แล้วก็ไปตามดูกันได้เลยค่ะ แล้วในส่วนของตอนเช้าก็ทาเซรั่มตามปกตินะคะ1ครั้งแล้วก็ตามด้วยครีมกันแดดนะคะเคล็ดลับง่ายๆแค่นี้เองนะคะ ปูก็อยากจะขอฝากไว้อีกนิดนึงนะคะ ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของการใช้สินค้า หรือว่าไม่มั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์นะคะ แนะนำนะคะนี่ค่ะข้างกล่องค่ะหยิบกล่องขึ้นมาข้างกล่องนะคะ แล้วก็สแกนไปที่ QR code ตรงนี้ได้เลยนะคะ สอบถามกับทางบริษัทได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยตอบคำถามอยู่นะคะก็หวังว่าข้อมูลที่ปูนำมาให้เพื่อนๆในวันนี้ ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ไม่มากก็น้อย ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกด subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ปูด้วยนะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าค่ะ ปูจะมาอัปเดตให้ฟังอีกค่ะ ว่ามีอะไรดีๆ มีอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวปูจะมาอัปเดตให้ฟังอีกนะคะ วันนี้คงต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ